อัพอัพอัพเคยสงสัยไหมว่า เวลาเราใส่น้ำแข็งในแก้วทำไมมันไม่จมลึก แต่ลอยกลิ้งอยู่นั่นล่ะ
อ๋อ เคล็ดลับอยู่ที่ความหนาแน่นของน้ำแข็งกับน้ำเลยนะอัพ เดี๋ยวอัพเล่าให้ฟัง
อัพ150วิทฟอนพัก
น้ำแข็งลอยได้ เพราะมันเบากว่าน้ำ แม้จะเป็นของแข็ง แปลกใช่ไหม ส่วนใหญ่ของแข็งจะหนักกว่าของเหลว แต่กับน้ำไม่ใช่เลย น้ำแข็งมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเหลว เกือบ 10%เลยลอยได้ง่าย
ว้าว มากขึ้นกว่านั้นอัพ
ๆ ลองจินตนาการโมเลกุลน้ำเคลื่อนไปมา พอเย็นจัดจนกลายเป็นน้ำแข็ง โมเลกุลจะแข็งตัวเป็นโครงตาข่ายแบบหกเหลี่ยม มีช่องว่างแทรกทำให้มันกางตัว และไม่แน่นเหมือนตอนเป็นน้ำ
อ๋อ แบบกรอบโครงผัง พอแข็งตัวแล้วเลยไม่แน่น
ข้อนี้สำคัญมากเลย พอน้ำแข็งที่ลอยอยู่บนผิวน้ำช่วยปกคลีน้ำด้านล่างทำให้ปลาและพืชใต้น้ำไม่ตายเวลาหน้าหนาว ถ้าน้ำแข็งจมหมด พื้นน้ำจะแข็งลงจากล่างก่อน แล้วสิ่งมีชีวิตข้างล่างอาจตายหมดก็ได้นะ
สุดยอดเลย วิทยาศาสตร์ช่วยโลกจริง ๆ
ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องเรานะ จะได้ไม่พลาดคลิปแท้ๆแบบนี้อีก
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องแปลกวิทย์น่าทึ่งและสนุกทุกครั้งเลยนะครับ